สาระนานากับสารานุกรมไทย
วันนี้เสนอตอนประวัติการบินตอนที่ 5 นักร่อนชาวเยอรมันชื่อออตโต ลิเลียนทานเป็นผู้นำคนแรกที่ทำการร่อนได้สำเร็จจำนวนมากครั้งที่สุด รูปร่างเครื่องร่อนคล้ายนกซึ่งมีแต่ปีกและนักร่อนแขวนตัวเองไว้กึ่งกลาง ขยับตัวเองให้เลื่อนไปมาเพื่อใช้น้ำหนักถ่วงเครื่องร่อนให้ทรงตัวอยู่ในลักษณะอาการที่ต้องการ ในการร่อนครั้งต่อๆมาจึงคิดใช้หางเสือขึ้นลง มีเชือกล่ามติดเข้ากับศีรษะผงกลงข้างหน้าหรือแหงนกลับหลังเพื่อบังคับเครื่องร่อนลงหรือขึ้น ลิเลียนทานสามารถร่อนไปได้ตรงๆและหลายครั้งที่ตัวลอยขึ้นสูงกว่ายอดเขา แต่แล้วเครื่องร่อนก็เสียการทรงตัว หัวปักลงมาชนพื้นดินทำให้ลิเลียนทานเสียชีวิต ติดตามเพิ่มเติมและฟังย้อนหลังได้ที่ Facebook YouTube Line และ Instagram @สารานุกรมไทย และ www.สารานุกรมไทย .or.th